ยินดีต้อนรับสู่โลกของ Leicester City Football Club ยอดทีม ยอดนักสร้างกับ Academy ที่เปลี่ยนชีวิตและสร้างเด็ก from zero to hero มากมาย ในปี 1986 ดิเอโก มาราโดน่า รุ่นพี่เลโอเนล เมสซี่ โชว์ฟอร์มเทพซัด 5 ประตู พาทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกที่เม็กซิโก แต่ในรายการนั้น ดาวซัลโวที่กระทุ้งประตูสูงสุดไม่ใช่มาราโดน่า แต่เป็นแกรี่ ลินิเกอร์ สไตรเกอร์ของอังกฤษที่จัดไป 6 ประตู ลินิเกอร์คือเด็กสร้างของ Leicester City Academy 4 ปีต่อมาในบอลโลก 1990 ที่อิตาลี ทีมชาติอังกฤษโชว์ฟอร์มสุดฮอต ด้วยแนวรับที่แกร่งดังกำแพงเมืองจีน จนคว้าอันดับที่ 4 ยืนอยู่หน้าโกลคือพีเตอร์ ชิลตัน เจ้าของสถิติติดทีมชาติมากที่สุด 125 นัด มากกว่าทั้งเบคแฮม เจอราร์ด และรูนี่ ชิลตันถูกปั้นโดย Leicester City Academy เกิดปรากฏการณ์คนแพงกว่าเพชร สโมสรลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรถึง 550 ล้านบาท คว้าอัจฉริยะกองหน้าดาวรุ่งนามเอมิล เฮสกี้ คนที่แพงกว่าเพชรนั้นก็เจียโดย Leicester City Academy
Got the bounce of Pearce and has got the goal.
นี่เป็นการตอกย้ำว่า Academy หรือสถาบันปั้นเยาวชนที่เก่งและดังที่สุดในโลกทีมหนึ่ง คือจิ้งจอกสยาม และข่าวใหญ่แห่งปีบวกความโชคดีที่ทีมนี้มีเจ้าของเป็นคนไทย 2015 นี้ Leicester City มอบโอกาสให้เด็กไทยเก็บตัวใน Academy เพื่อสานฝันบอลไทยสู่เวทีโลกกับโครงการ Fox Hunt ตามล่าจิ้งจอกสายพันธุ์สยาม โครงการที่เฟ้นหาสุดยอดนักเตะเยาวชนไทย บินไกลฝึกวิทยายุทธแข้งขั้นเทพเต็มๆ 2 ปีครึ่งที่อังกฤษ
ก็อยากจะเชิญชวนพวก น้องๆนะครับอายุ 16 แล้วก็ รักฟุตบอล เลสเตอร์ซิตี้ของเรานี้ เราเป็นทีมคนไทยนะครับที่อยากจะเห็น เยาวชนไทย ที่รักฟุตบอล อยากจะเห็นทุกคนมีโอกาสก้าวสู่ในระดับนานาชาติ
และถ้าจิ้งจอกสยามสามารถถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด5-3 ได้ จนสร้างความฮือฮาทั่วโลกฟุตบอลเมื่อปีที่แล้ว ผู้บริหารของทีมก็เชื่อว่านักเตะไทยโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกได้ และไปบอลโลกได้
Academy ของคุณพ่อคือทำยังไงก็ได้คนไทยไปบอลโลก Work Permit ของคนไทยเนี่ยจะไปเตะในอังกฤษ ทำไม่ได้หรอก แต่ไม่ใช่ไม่มีวิธี ไม่ใช่ศูนย์ มันมีแต่ต้องทำจริงๆจังๆแต่ต้องเก่งจริงนะ เราต้อง เขาเรียกว่าอะไรเสียสละตัวเอง เพื่อที่จะเป็นนักบอลอาชีพ เราหาทางมาเกือบหมดแล้ว แต่เราต้องหาคนแล้วล่ะ
จากการคัดเลือกทั่วประเทศได้มาคือ 16 แข้งที่เก่งที่สุดในประเทศไทย ที่จะไปตามล่าฝันที่ Leicester City Academy
ตอนที่เขาเรียกรวมมาประกาศเลยตื่นเต้นนะครับรอนั่งกดมือหลับตารอฟังชื่ออย่างเดียว
หัวใจนี่แบบตึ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 บปุ๊บพอชื่อผมนั่นแหละ ผมลุกขึ้นผมดีใจแบบโอ้โห เป็นไปได้ไงวะเนี่ยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่มันคุ้มกับสิ่งที่เราได้
12 มกราคมนี้ 16 คน 16 ฝัน 16 ใจ แต่ไทยเหมือนกัน จะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิต นั่นคือไปฝึกซ้อมฝีเท้าที่สโมสร Leicester City Academy เป็นเวลา 2 ปีครึ่ง ได้เข้าเรียนที่โรงเรียน Radcliffe College โรงเรียนที่ดังที่สุดที่หนึ่งของอังกฤษ ซึ่งลูกของนักบอลอาชีพพรีเมียร์ลีกหลายคนก็เรียนที่นี่ และที่สำคัญสร้างประวัติศาสตร์สัญญาฉบับแรกในชีวิตของพวกเขา
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มี King Power ให้การสนับสนุนแบบนี้ค่ะ
ดีใจค่ะปลาบปลื้ม
ภูมิใจมากค่ะภูมิใจมาก
โอกาสนี้มันหายากมาก ที่ King Power ได้รับให้โอกาสก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ต้องขอบคุณทาง King Power หรือว่าผู้สนับสนุนทุกคนที่ให้การสนับสนุน
และก่อนบินสุดขอบฟ้าล่าความฝันของเด็กทุกคนเหล่าจิ้งจอกทั้ง 16 คน เริ่ม mission แรกกับการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องภาษาและทักษะฟุตบอลที่ VR Sport Club 1 เดือนเต็มๆ กับก้าวแรกกับการประกาศชื่อนักเตะไทยสนั่นเกาะอังกฤษ 12 มกราคมนี้เริ่มปฏิบัติการณ Leicester City International Academy คุณผู้ชมฮะไล่จากผู้รักษาประตูวันนี้ผมอยู่กับก๊อปปี้ ก๊อปปี้ครับพี่เกิดมา31 ปีพี่ไม่เคยเห็นคนชื่อก๊อปปี้เลยนะครับ ทำไมฮะ
อันนี้ ผมไม่รู้จริงๆเพราะตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยถามพ่อกับแม่เลยว่าทำไมผมชื่อกอปปี้ อันนี้พูดจริงเลย
นะก็ จะเป็นเทพฟุตบอลที่ในอนาคตอีก2 ปีครึ่งทุกคนจะต้องพยายามก๊อปปี้ฟอร์มอะไรของเขาแล้วกัน ฉะนั้นกดดันหน่อยแต่จุดริเริ่มของการเป็นโกงเขาไม่เหมือนใครครับมันเกิดจากความขี้เกียจครับพี่น้องครับผมเล่าให้ฟังนะเกิดอะไรขึ้นอันนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุประมาณ9 ขวบ
9 ขวบอ่ะเล่าสิเป็นไง
ก็ตอน9 ขวบ เป็นที่โรงเรียนผมมันมีฟุตบอลโรงเรียน
ครับ
แล้วผมอยากเล่นฟุตบอลก็คือเล่นฟุตบอลแต่อยากเข้าไปอยู่ในทีมของโรงเรียน คือถ้าเข้าไปในทีมเรียนแบบมันดูเท่ ก็เลยเข้าไปเล่นพอทีเนี้ยไปเล่นกองหลังก่อน
ตอนเล่นกองหลัง
ใช่ครับเล่นเซนเตอร์
เซนเตอร์เลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วทีนี้
ตัวใหญ่
ทีมฝั่งนู้นอ่ะเขาดันเก่ง
ครับ
เราโดนบุกกองหลังวิ่งตาเหลือกเลยงานเข้าเลย
โอ้งานเข้างานเข้างานเข้า
วิ่งตาเหลือกเลย ไม่ไหวแล้ววิ่งเยอะเหนื่อย
<laughs>
ผม เดินไปบอกโค้ชเลยด้วยความกล้า
เดินไปบอกโค้ชเลยเหรอ ว่า
โค้ชครับ ไม่ไหวแล้วครับ ขอเปลี่ยนตำแหน่งได้ไหมครับตำแหน่งที่วิ่งวิ่งน้อยๆ วิ่งนี้เลย
แล้วคุณกล้าไปเดินนี่คือตอนไหนตอนพักครึ่งเหรอ
ครับผม
ครับ
พักครึ่งเสร็จผมเดินไปบอกโค้ช
เหนื่อยเอาง่ายเหนื่อยขอเปลี่ยนตำแหน่ง
เหนื่อย ใช่เหนื่อยขอเปลี่ยนตำแหน่งครับ
แล้วโค้ชเขาไม่ งงเหรอ
โค้ชเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็บอกไปนั่งไปนั่งก่อนไปนั่ง
ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
ผมก็ คิดแล้วจะได้เล่นบอลอีกไหม อาจจะไม่ยกน้ำแทนก็ได้
นั่ง
สักพักหนึ่งโค้ชเขาก็ให้ไปเล่นประตูดู
อ๋อเป็นโก ปรากฏว่าเป็นงานช็อตแรกในการเป็นโกเคยเล่นเป็นโกมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
อ้าว
ก็กองหน้าหลุดมา มันจะยิงหรือมันจะส่งผมไม่รู้แต่บอลมันไหลมาหาผมอะ ไหลมาผมก็จับบอลแล้วก็กอดบอลไว้ แต่วันนั้นมาก็เป็นประตู
เป็นรักแรกพบเลย
ใช่เป็นประตูมาตลอดเลย จนได้กันเนี่ย
ไอดอลคุณนี่เป็นใครอะ
โอลิเวอร์คานครับ
โกเยอรมัน
yes
โวยวายโวยวาย yes yes you speak English now huh
little
little
yes
your accent is very good
good
good <laughs> okay why do you like King Khan Oliver Kahn why
yes เอาเป็นไทยดีกว่าน้องพี่
ได้ <laughs> no problem
ก็อีกอย่างเขา เวลาเขาเล่นในสนามเขามีจุดเด่นคือเขา
เขาโวยวายเขาโวยวาย
ใช่เขาดูน่ากลัวมันจะเหมือนข่มกองหน้าได้
ใช่
เวลาหลุดเดี่ยวมานี่ตัวใหญ่มาก
ใช่
ยืนข่มกองหน้านี่กองหน้ากลัวผมอะ
นี่สูงเท่าไหร่เนี่ย
ผมสูง180
ไหนดูสิ นี่โอ้โหเนี่ยโอเค โอเค โอเคครับพี่โอเค
ไม่เป็นไรพี่
โอเค โชคดี คุณผู้ชมครับ กองหลังฮะกองหลังตัวฮาฮะ MM
ครับ
นี่ชอบเตียโก้ซิลวา
ครับ
นี่เป็นตัวฮาประจำทีมเลยเป็นตัวเก็บข้อมูลเล็กๆน้อยๆผมได้ข่าวพวกคุณมา2
ครับ
วันมีเรื่องผู้หญิงไปจีบหญิงอะไรไปแบบเจียวจ้าวอะไรเหรอ
ก็เปล่าครับก็เป็นตามภาษาผู้ชายแหละครับแบบเพิ่งมาใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบ
นี่ ไปจีบสาวเลย
ไม่ครับยืแบบว่ามาบางคนก็บางคนภาษาไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็มองเดียวอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วมีใครเคยรวมความกล้าเข้าไปจีบใครบ้างไหม
ก็มีคุยบ้างครับ
ไอ้ย่าคุยยังไงไหนแนะนำไหนลองเล่าสิ
แต่พวก ก็ว่า แบบว่าแบบอะไรเงี้ยแบบเช้าๆเงี้ยครับเวลาแบบเจอเงี้ยก็ทักทายแบบว่าถ้าเขาตอบมาก็แบบคุยบ้างอะไรบ้าง
เยี่ยมแกเป็นแฟนคนอังกฤษเลยไหมมาอยู่อังกฤษ2 ปีครึ่ง
ก็ ไม่ครับผมหวังเรื่องกีฬามากกว่าครับ
นี่
ก็ว่าทำตามความฝันครับ
เยี่ยม ชีวิตของนักกีฬาบางครั้งดราม่ายิ่งกว่าละครยิ่งกว่าหนังซะอีกนี่คือน้องเซเคิล
ครับผม
รุ่นน้องผมเองจากอัสสัมชัญ
ครับ
อาชีพ เกือบจะเปลี่ยนอาชีพไปแล้วเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดตอนนี้อยู่ม.5 ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่ได้มาโครงการนี้
เลิกเตะบอลเลยครับ
เฮ้ยทำไมคุณพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
เลิกเล่นถาวรเลยครับแบบไม่แค่
ทำไมตัดสินใจอย่างนั้น
ผมตัดสินใจว่าอยากไปเรียนหมอเงี้ยครับ
คุณก็ดูเหมือนหมอจริงๆนะ
<laughs>
คือบอกถ้าเกิดไม่ติด ถ้าไม่ได้มาเป็น16คนที่เก่งที่สุดในประเทศไทยคุณจะเลิกเตะบอลแล้วจะไปเรียนหมอเลย
ใช่ครับจะเปลี่ยนไปตั้งใจเรียนเลยครับ
แปลว่าที่ผ่านมาไม่ตั้งใจเรียนเลย
ก็ตั้งใจเรียนแต่น้อยหน่อยก็เบนไปฝั่งฟุตบอลเยอะกว่าเรียนเนี่ยครับแต่ถ้าไม่ติดที่นี่ก็ ฟุตบอลก็น้อยเลยแบบเตะบ้างออกกำลังกายบ้างแต่เรียนหนักเลยครับ
ฉะนั้นตอนนี้หมอเป็นไปไม่ได้แล้วสิ
ไม่ได้แล้วครับ
แล้วผมได้ข่าวว่าคุณเป็นคนที่เสียน้ำตามากที่สุดในวันที่จากประเทศไทยมาถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ที่บ้านคุณก็เศร้ามากเพราะผมทราบข่าวมาว่า ปีนี้2 ปีขึ้นคุณจะมาอยู่อังกฤษ
ครับ
ปีหน้าพี่สาวไปออสเตรเลีย
ใช่ ไม่ไปออสเตรเลียก็อังกฤษเนี่ยแหละครับแต่เดี๋ยวนี้โลกมันแคบครับเพราะว่า FaceTime มันก็ถึงกันแล้วครับ มันก็โอเคแต่ คงไม่ค่อยได้จากบ้านนานมั้งครับก็เลยเสียใจหน่อย คงไม่มีใครคอยปลอบคอยเตือนคอยสั่งสอนงี้มั้งครับ
ครับ
แต่มันก็ถึงวัยที่เราต้องพัฒนาตัวเองแล้วแหละครับต้องคิดได้
ผมเห็นคุณเป็นคนหน้าตาดีดีอ่ะ และเป็นคนคือทรงเนี่ยน่าจะเป็นคุณหมอในยุคที่ฟุตบอลต้องการความก้าวร้าว คุณดูติ่มไหมที่จะเล่นฟุตบอลเนี่ยเคยมีคนพูดไหม
โอ้ยปกติแล้วครับพูดปกติเลยครับผมชินแล้วครับกับคำพูดนี้
เนี่ยเห็นหน้าอย่างเงี้ย <laughs> ลงมาในสนามเป็นไง
ก็
เรียกมาคุยดีกว่าเอ็ม เข้ามา บอม มา ดูหน้านี่ผมยังอยากลงไปเตะเขาเลยนะเวลาอยู่เอามาตรงๆคุยดังๆหน่อยไม่อยู่ตรงนี้เวลาลงไปเล่นเป็นไง
ก็ เขามุ่งมั่นครับแบบว่า
มุ่งมั่น
เพราะทุกคนมานี่ก็มุ่งมั่นทุกคนอะไรเงี้ยอย่างว่าทุกคนต้องขยันกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยทุกคนก็มีความขยันในตัว
บอมดูหน้าอย่างนี้ลงไปนี่ เล่น เต็มๆเหมือนหน้าตาไหม
ไม่เขาก็เต็มที่ครับเต็มที่ของเขาวิ่งตลอดเนี่ยวิ่งหาบอลขยาบอลที่เต็มที่อย่างเงี้ย เขาก็อยาก ฝึกพัฒนาฝีมือทุกคนก็อยากฝึกเงี้ย
อ่าฮะ ครับ
สู้กันเต็มที่
ครับโอเคขอบ thank you
มันคงเรียกเป็นจุดแข็งผมมั้งครับเพราะว่าคนอื่นก็นอกสนามคิดว่าโอ้โหผมไม่เล่นไม่เป็นอย่างนี้พอลงมาปุ๊บเขาก็จะไม่ได้เล่นเต็มที่ผมก็ฉวยโอกาสตอนนั้นเลย
ขอบคุณมาก แล้วคนที่เป็นตัวความหวังเพราะว่าเป็นคนที่ภาษาอังกฤษดีที่สุดนะตอนนี้แล้วผมสู้ฮกคุณมากผมเคยเรียนโรงเรียนไทยมาก่อน
ครับ
แล้วผมพูดอังกฤษไม่ได้เลย But you can speak English very very well.
Thank you.
How did you do it?
Like practice, practice and practice, and should to speak to English people like that.
What do you expect to achieve in the next 2.5 years with Leicester City International Academy?
I want to thank this King Power and like they give a big chance, big talent to us. So I want to give him back more than he gave it to me. Yes.
ก็คุณจากมาด้วยน้ำตาผมก็หวังว่า2 ปีครึ่งจากนี้ก็จะเป็นน้ำตาพ่อแม่ว่าปลื้มใจว่าคุณได้ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนะ
ครับผม
โอเคนะจัดไปให้หน่อยนะ
ครับ
จัดไปหน่อยนะโอเค ทีมนี้นอกจากฝีเท้าดีหน้าตาดีด้วยนะฮะเขาคัดที่หน้าตาหรือฝีมือเนี่ย
ฝีมือครับ
เป็นกองกลางตัวรับ
ครับผม
มีใครเป็นไอดอล
มีสตีเวนเจอราร์ดครับ
นี่
แล้วก็ บุสเกตครับ
บูสเกตนี่คือน้องคิวนะฮะเด็กกรุงเทพซึ่งติดทีม
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอะคาเดมี่ครับ
และการมาที่นี่เป็นยังไง Academy ที่เมืองไทยเจอกับที่อังกฤษแตกต่างกันยังไง
แตกต่างครับ ที่อังกฤษนี่คือต้องเป๊ะทุกนาทีทุกวินาทีเลยครับแต่อยู่นู่นบางทีก็จะมีผ่อนอะไรบ้างครับอันนี้
ที่นี่เต็ม
เต็มที่เต็ม100% ครับ
โอเค
ครับ
ได้ thank you ไอซ์นะครับคุณผู้ชมครับน้องชายรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครับผม
ไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่เหรอมีคนเคยทักไม่นั่งเหมือนพี่อ้นมากเลยอะ
มีครับก็มีบ้างครับที่
พี่อ้นเล่นกองกลางเนี่ย
ใช่ครับ
ใครทักคุณนะว่าถ้าหน้าเหมือนพี่อ้นเนี่ย
ก็เพื่อนที่โรงเรียนครับถามว่าเหมือนพี่อ้น
เล่นกองหน้า
เล่นใช่หน้าต่ำ
สไตล์เราเป็นเขาบอกคุณเป็นเมสซี่ของชุดนี้เลยใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับต้องดูที่การเล่นนะ
เยี่ยมโอเค thank you
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆแต่ละคนหน่อยพี่แชมป์
สุดยอด
จะบอกว่าแต่ละคนมีความมุ่งมั่นมากว่าอยากสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ครับสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยแล้วก็วันนี้เรานะฮะได้มีโอกาสมาเห็นก้าวแรกของพวกเขาที่ประเทศอังกฤษนะครับนี่อยู่ที่สนามบินที่อังกฤษอยู่เลยนะคุณผู้ชมครับก็หวังว่าในอนาคตจะได้กลับมาแล้วก็เห็นการพัฒนาของน้องๆจนถึงวันที่เขาได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ในยุโรปคุณผู้ชมครับและนี่แหละครับก็คือแชมป์จัดไป Special in England นะครับและ
จัดไปค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อาทิตย์หน้านะครับเจอกันนะครับเวลาเดิมเวลาดี 13 นาฬิกาทางช่อง 3 Family
ทาง 13 หรือว่า 23 นั่นเองค่ะหรือว่าทาง YouTube นะคะสามารถหาชมย้อนหลังนะคะได้ที่ CHAMPJUDPAI ค่ะแชมป์จัดไปก็สามารถหาเจอกับพวกเราได้เลย
และเดี๋ยวคืนนี้คุณผู้ชมครับเจอกันกับเวลาเดิมนะคุณผู้ชมครับในรายการ Sport Mafia คุณผู้ชมฮะตอน 4 ทุ่ม
กีฬาตัวพ่อ
15 ทางช่อง
ค่ะ
3 Variety ช่อง 28 หรือว่า 38 วันนี้เราต้อง goodbye จากสนามบินฮีทโรในอังกฤษสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเคครับพี่ โอเคโอเค โชคดี
โอ้ยจะบอกว่าประตูหนักมาก อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะของอังกฤษเองก็คือตู้โทรศัพท์สีแดงหรือว่าเป็นตู้ที่ซูเปอร์แมนเปลี่ยนกางเกงในใช่ปะ ใช่ปะ เปลี่ยนชุดไปช่วยเหลือคนค่ะ